بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما ثقتنا وتوفيقنا إلا بالله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله وقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم ครับท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับอูซีกุม วะอียายบิตักวัลลอฮ์ ขอเตือนท่าน และไม่ลืมที่จะเตือนตัวเอง ให้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ <coughs> โอกาสของเรา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับเรานั้นมีมากมายเหลือเกิน ที่ผ่านมา ก็คือโอกาสในเนื่องจากวันอาราฟะห์ เพราะว่าดุอาที่ดีสุด และประเสริฐสุดก็คือดุอาในวันอาราฟะห์ พี่น้องที่ไม่ได้ประกอบพิธีฮัจญ์ ก็มีภารกิจที่ต้องปฏิบัติคือการถือศีลอดในวันอาราฟะห์หนึ่งวัน จะได้รับ สิ่งตอบแทนมหาศาล คือจะได้รับการอภัยโทษ ในความผิดที่ผ่านมาหนึ่งปี และความผิดที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอีกหนึ่งปี นั่นคือสิ่งที่เป็นโอกาสที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับพวกเรา เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ สละโอกาสอันนี้ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ว่าโอกาสเช่นนี้ เราจะได้พบกับมันหรือไม่ในปีต่อๆไป ท่านพี่น้องครับ ในอัลกุรอานนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัส ถึงลักษณะของบุคคลที่มีสิทธิ์ได้รับการอภัยโทษต่ออัลลอฮฺ คำว่ามีสิทธิ์ก็หมายความถึงว่าอัลลอฮฺจะให้การอภัยโทษ นะครับนอกเหนือจากการอภัยโทษพิเศษ แต่เป็นการอภัยโทษตามลักษณะของบุคคล ในสุเราะห์อัลอะฮซาบ อัลลอฮฺทรงกล่าวไว้ ถึงบุคคลที่ควรได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺมีสิบลักษณะด้วยกัน ท่านจำไว้นะครับ ว่าเราอยู่ในหนึ่งในสิบนี้หรือเปล่า หรือว่าอยู่ในลักษณะที่มากกว่าหนึ่ง ในสิบประการอันนี้ อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้บอกว่าอินนัลมุสลิมีนวัลมุสลิมาต คำว่ามุสลิมนั้น เรามักจะเข้าใจว่าก็คือผู้ที่นับถืออิสลาม แต่ที่จริงแล้วคำว่าอิสลามนั้นหมายถึงการ มอบหมายการนอบน้อม นะครับ การ นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ชื่อว่ามุสลิมก็คือคนที่มีการนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ ตรงข้ามก็คือการตะกับบร การเย่อหยิ่ง เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมุมินแล้วก็มีความนอบน้อม เขาจะไม่มีการเย่อหยิ่ง เย่อหยิ่งแปลว่าอะไร แปลว่าถือว่าตัวเองเป็นใหญ่ นะครับถือว่าเรานั้น เป็นบุคคลที่มีลักษณะพิเศษเหนือคนอื่น นั่นคือการตะกับบร อัลลอฮ์บอกว่าบุคคลประเภทหนึ่งก็คือว่ามุสลิมีนวัลมุสลิมาตผู้ที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าชายหรือว่าหญิงหนึ่งแล้วนะครับ วัลมุมินีนและวัลมุมินาต ผู้ที่อีมานทั้งชายและก็หญิง คำว่าอีมาน ไม่ได้หมายความแต่เพียงว่าการมีกะลิมาชะฮาดะห์อย่างเดียว ผู้ที่กล่าวกะลิมาชะฮาดะห์ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์ หลังจากการกล่าวนี้แล้วเขาต้องปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบอิสลาม สิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ปฏิบัติต้องปฏิบัติอย่างครบถ้วน ไม่ออกนอก ไม่ไปมุ่งหวังหรือว่าอยากจะปฏิบัติในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม นั่นเรียกว่าผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ในกุรอานนั้นมักจะควบคู่เสมอว่า อัลลอฮีนะอามานุวะอามิลุสซอลิฮาต ผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์และปฏิบัติความดี คู่กัน หมายความว่าศรัทธาด้วยวาจานั้นไม่ใช่ คนศรัทธาด้วยวาจานั้นอิสลามเรียกว่ามุนาฟิกีน อันนี้ไม่ใช่นะครับ สองแล้วนะครับ อันที่สามวัลกอนิตีนวัลกอนิตาต ผู้ที่ภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าชายหรือว่าหญิง ในสุเราะห์นี้อัลเลาะห์ทรงตรัสถึงลักษณะของคนที่จะรับการอภัยโทษจากอัลเลาะห์นั้นมีอยู่สิบประการด้วยกัน นะครับผู้ภักดีคืออะไรครับ คือไม่เอาสิ่งอื่นมามาเคียงคู่กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้เอาสิ่งอื่นมามีความยิ่งใหญ่มาเสมออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเรียกว่าภักดี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากจิตใจทั้งสิ้น วัลคอชิอีนวัลคอช วัสซอดิกีนวัสซอดิกอตสำคัญมาก คือคนที่ตั้งอยู่ในสัจจะ ไม่ว่าชายหรือว่าหญิง ปัจจุบันนี้สัจจะ หายาก ท่านนบี ได้เคยกล่าวไว้ในตอนหนึ่งบอกว่าหนึ่งจากสัญญาณวันกิยามะฮ์ก็คือว่า จะมียุคสมัยสมัยหนึ่ง คนที่ไร้สัจจะนั้นย่อมเป็นบุคคลที่รับการเชื่อถือ ถึงแล้วยัง เราไม่ทราบ เรามองเห็นชัดเจน นะครับหมายความถึงว่าคนที่ไร้สัจจะนั้นผู้คนต่างก็มาให้ความเชื่อถือ นิยมชมชอบ แต่ขณะเดียวกันผู้ที่มีสัจจะนั้นทุกคนต่างไม่ให้ที่ยืนกับเขา ไม่เชื่อเขา มันต่างกันมันตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นลักษณะหนึ่งของบรรดาผู้ที่รับอภัยโทษร้อนนั้นก็คือผู้ที่มีความสัจจะอย่างแท้จริงไม่ว่าชายหรือ วัศซอบิรีนวัศซอบิรอด ประการต่อมาคือคนที่อดทน อดทนมีมากมายเหลือเกิน นะนักวิชาการบอกว่าอดทนมีสองประเภทด้วยกัน หนึ่ง อดทนกับการปฏิบัติอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามาละหมาดฟัรดูวันละห้าเวลาต้องอดทนไหม ต้องอดทน พอถึงเวลาต้องมาละหมาด เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอดทนไหมต้องอดทน ทั้งหมดนี้อดทนหมด นี่คือหนึ่งความอดทน อดทนที่สองคืออดทนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นความยากจนอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับแม้กระทั่งบุคคลที่หัวร้อน ที่มาแสดงกริยามารยาทที่ไม่ดีกับเรา อดทน นั่นคือสิ่งที่ บ่งบอกถึงลักษณะของบุคคลที่ควรได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลคอชิอีนวัลคอชิอาต คนที่มีความคุชัว มีสมาธิ นะครับมีขันติ เป็นบุคคลที่ไม่โมโหง่าย เป็นบุคคลที่นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง ของบุคคลที่จะรับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลมุตะซัดดิกีนวัลมุตะซัดดิกอต และคนที่บริจาคทานไม่ว่าชายหรือหญิง นะครับอย่ามองการบริจาคทานเป็นสิ่งเรื่องเล็กๆอันนี้คือหนึ่งลักษณะของบุคคลที่อัลลอฮ์บอกว่าจะรับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัศซออิมีนวัศซออิมาตต่อมาคือคนที่ทำการถือศีลอด เป็นการถือศีลอดที่เป็นฟัรดูหรือว่าซุนนะห์อะไรก็แล้วแต่ เพราะงั้นคนศีลอดนั้นเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงรัก ให้อภัย และอัลลอฮ์ทรงผนวกไว้ในหนึ่งในสิบลักษณะ ของบุคคลที่รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใครบ้างที่จะไม่หวังการอภัยโทษอัลลอฮ์ มนุษย์ทุกคนมีความผิด นะครับอย่าว่าเลยว่าเรานี่บริสุทธิ์สะอาด ไม่ผิดเลยสักอย่างเดียว มนุษย์นั้นมีความผิดไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่แล้วแต่ แต่สิ่งที่มนุษย์นั้นต้องการยิ่งใหญ่คือว่าอะไรครับ การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ และนี่คือลักษณะหนึ่งในสิบลักษณะที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ วัลฮาฟิซีนฟุรูญะฮุมวัลฮาฟิซอต บุคคลที่ปกป้องอวัยวะเพศตัวเอง ไม่นำไปใช้ในที่ทางที่มันผิดต่ออิสลาม คนทำซินาออกนอก นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลที่รักษาอวัยวะเพศตัวเอง ไม่นำไปใช้นอกจากจะใช้ในทิศทางที่อิสลามได้วางเอาไว้อย่างถูกต้อง อิสลามห้ามเราไม่ใช้ ไม่ว่าชายหรือหญิงวัซากิรีนวัซากิรอต และคนที่ รำลึกถึงอัลลอฮ์ ไม่ว่าชายหรือว่าหญิง อันนี้กว้างขวางมาก การกล่าวตัสเบียฮ์ตะฮลีลตักบีร ก็แล้วแต่ ทั้งหมดนี้คือการซิกรุลลอฮ์แม้กระทั่งการอ่านอัลกุรอานก็ตาม บรรดาซอฮาบะห์นั้นส่งเสริมมีการอ่านอัลกุรอานแม้กระทั่งวันหนึ่ง จะเพียงสักหนึ่งอายะห์หรือว่า หนึ่งหน้าสิบหน้าก็แล้วแต่ ขอให้อ่านทุกวัน นั่นคือสิ่งที่ ซอฮาบะห์นั้นได้ทำเป็นแบบอย่างเอาไว้และพระพุทธเจ้าทำนั้นท่านก็ได้ใช้ให้เราทำเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ เป็นบุคคลสิบประเภท ที่อัลลอฮ์บอกว่าอาอัดดัลลอฮุละฮุมมัฆฟิเราะห์ อัลลอฮ์เตรียมการอภัยโทษให้กับพวกเราเอาไว้ นะครับ นี่คือสิ่งที่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น อัจรอนอาซีมาและสิ่งตอบแทนรางวัลที่ยิ่งใหญ่ บุคคลสิบประเภทนี้เป็นบุคคลที่เราควรที่จะนำมาเป็นแบบอย่างแล้วก็ปฏิบัติตนให้ได้ เพราะว่าผลลัพธ์ของมันนั้นยิ่งใหญ่มาก อัลลอฮ์อภัยโทษ เตรียมผลตอบแทนมาให้อย่างยิ่งใหญ่ในวันกิยามะห์ ใครบ้างจะไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ ท่านพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะต้องปฏิบัติในสิ่งเหล่านี้นั้น นับวันเนี่ยมันจะเหลือน้อยเต็มทน แปลว่าเราเดินไปสู่อายันของเรา จะถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ อีกกี่ปีอีกกี่เดือนไม่มีใครรู้ นะครับ เมื่อวันก่อน เครื่องบินอินเดียตก มีใครรู้ไหม ว่าเขาต้องจบชีวิตลงกันนั้นไม่มีใครรู้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตักตวงโอกาสอันนี้เอาไว้ เราเสียโอกาส และโอกาสที่จะปรับปรุงตัวเองนั้นย่อมจะไม่มาแล้ว ท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวบอกว่ากอลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีกล่าวบอกว่า ไมยะคุซุอันนีฮาอุลาอิล อัลกะลิมาต ท่านนบีถามซอฮาบะห์บอกว่าใครจะสามารถนำเอาคำพูดฉันไปปฏิบัติได้ คำพูดต่อไปนี้นะครับ ฟะยะมัลบิฮินนะนำไปและปฏิบัติด้วย เอาอยู่อัลลิมเอาอยู่อัลลิมุไม่ยัฟอาลูบิฮินนะ หรือว่านำไปสอนไปถ่ายทอดคนอื่นได้ปฏิบัติ นำมาปฏิบัติ และพร้อมก็ถ่ายทอดด้วยใครบ้าง ฟะกอลอบูฮุรอยเราะห์ อบูฮุรอยเราะห์กล่าวบอกว่า ฟะกุลตุอานะยารอซูลุลลอฮ์อบูฮุรอยเราะห์กล่าวบอกว่าฉันเอง ฉันขอรับคำของท่านเพื่อไปปฏิบัติแล้วก็ไปไปถ่ายทอดต่อด้วย ฟะคอซะบิยะดีฟะกอด ฟะ ฟะอัดดะคอมซัน ท่านนบีจึงจับมือฉัน แล้วก็กล่าวห้าประโยคต่อไปนี้จำไว้นะครับ ท่านนบีกล่าวห้าประโยคต่อไปนี้ วะกอละอิตตะกิลลา อิตตะกิลมะฮาริมตะกุลอาบดันนัส กลัวสิ่งที่เป็นสิ่งต้องห้าม คือไม่ปฏิบัติ กลัวว่ากลัวว่าจะไปปฏิบัติโดยไม่รู้ตัวก็ได้ อะบดันนัสท่านจะเป็นบุคคลที่ภักดีต่ออัลเลาะห์ยิ่งที่สุด ทุกวันนี้เรากลัวกันไหม สิ่งต้องห้าม จนกระทั่งกลายเป็นสิ่งสิ่งต้องห้ามกลายเป็นสิ่งที่แพร่หลาย นะ จะมีบ่อนการพนันเกิดขึ้น จะมีสิ่งที่เป็น ความเสียหายที่เกิดขึ้นมากมาย เหล่านี้แปลว่าเราไม่กลัว คำพูดแรกนบีบอกจงกลัวสิ่งต้องห้าม และท่านจะเป็นผู้ภักดีต่ออัลเลาะห์ยิ่งที่สุด วะรฎอบิมากอซมัลลอฮุละกะตะกุนอักนันนัส จงจงพึงพอใจในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงจัดสรรให้กับเรา บางคนได้มากบางคนได้น้อย แต่ต้องมีความพอใจนะครับตะกุนอักนันนัสท่านจะเป็นคนที่ร่ำรวยมากที่สุด นะครับใครมีมากใครมีน้อย ไม่ใช่ว่าเกิดจากเราอัลลอฮ์จัดสรรให้ เพราะนั้นเราจงพึงพอใจในสิ่งนั้นและเราจะเป็นคนรวยที่สุด วะซินอิลาญาดิกะตะกุนมุมินันก็ทำดีต่อเพื่อนบ้าน และท่านจะปลอดภัยอันนี้ชัดเจน นะครับ คนที่ไม่ปลอดภัยคือผู้ที่เป็นศัตรูกับเพื่อนบ้านทั้งหมด จนกระทั่งบ้านทิ้งไม่ได้ กลัวเพื่อนบ้านจะเข้ามาทำอะไร แต่นบีบอกว่าให้ทำดีต่อเพื่อนบ้านแล้วเราจะปลอดภัย วะฮับลินนัสมาตอฮิบบุลนัฟซิกะตะกุนมุสลิมัน ชอบที่จะให้สิ่งที่เรารักให้แก่คนอื่น นะครับไม่ใช่ว่าสิ่งที่เรา ไม่เอาแล้ว ละทิ้งแล้วเสื้อผ้าขาดแล้วก็ให้คนอื่นไปไม่ใช่อย่างนั้น ต้องให้ในสิ่งเรารักด้วย เราชอบจะใช้แต่เราให้เพื่อการเผื่อแผ่ ตะกุลมุสลิมันท่านจะเป็นผู้ที่นอบน้อมที่สุด วะลาตุกซิรุดฎอฮิกนบีห้าม ห้ามอะไรครับห้ามกันหัวเราะ หัวเราะทีนี้ไม่ได้แปลว่าห้าม อย่าหัวเราะเลยไม่ใช่แต่ว่าหัวเราะ เป็นเรื่องเป็นราวหัวเราะที่ไม่มีประโยชน์ อินนะกัสเราะตุดฎอฮิกตุมีตุลกอลเพราะว่าการหัวเราะมากนั้นทำให้จิตใจเนี่ยหัวใจเนี่ยมันตายได้ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีนั้นได้สอน กับอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ให้ได้กล่าวและนำและนำปฏิบัติ มีดูอาดูอาหนึ่งที่นบีขอดูอาประจำเราต้องจำกันได้ และขอได้เลย มีรายงานจากอิบนุมัสอูดกอละอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กานะยะกูล ว่าท่านรอซูลนั้น กล่าวว่า อัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลฮุดา วัตตุกอ เป็นดูอานะครับ ว่าข้าแต่อัลลอฮ์ ข้าพระองค์ขอวิงวอนขอต่อพระองค์อะไรครับอัลฮุดาขอทางนำวัตตุกอ แล้วก็อะไร ขอเชื่อ ความเกรงกลัว ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลอาฟาฟ แล้วก็ขอให้เรานั้น ได้ ห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ขอ นะครับ วัลอาฟาฟ ว่าว่าวัลวัลกินา แล้วก็ขอให้เรานั้นเป็นคนที่มีความมั่งมี ไม่ใช่มั่งมีแบบรวยล้นฟ้าไม่ใช่มั่งมีแบบว่าเราพอเพียงพอพอเพียงกิน นะครับ วัลฟาวซ์บิลญันนะห์และชัยชนะในวันถูกสวงสวรรค์ วัลนะญาตมินันนารและรอดพ้นจากไฟนรก เป็นดุอาท่านนบีนบีขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็สอนบรรดาซอฮาบะห์ให้ขอ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ สิ่งที่นบีได้กล่าวไว้นั้น มันเกิดเป็นเป็นจริงซะเยอะแยะแล้ว คุณธรรมเราหาไม่เจอ สัจธรรมเราหาไม่ค่อยได้ นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยสังคมจะอยู่ไงกันอยู่ไม่ได้ แต่อิสลามนั้นเน้นเรื่องนี้ และถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ที่ผู้เป็นมุสลิมนั้นจะต้องยึดถือปฏิบัติอย่างแท้จริง เราถ้าไม่เกรงกลัวอัลลอฮ์แล้วเราทำได้ทุกอย่าง เราเกรงกลัวพ่อแม่ หลับลับตาพ่อแม่เราทำได้ แต่เกรงกลัวอัลลอฮ์นั้นแม้แม้จะอยู่ในที่ที่ลับเราก็ทำไม่ได้เพราะกลัวอัลลอฮ์อัลลอฮ์รู้อัลลอฮ์เห็น นั่นคือลักษณะของผู้ที่มีความอีหม่านอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นสิบประการของบุคคลที่อัลกุรอานได้เล่าไว้นั้น เป็นสิบประการที่เราคู่ควรจากการที่จะนำมาปฏิบัติ เพื่อเราจะรับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะห์ แล้วก็จะรับสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงตรัสเตรียมให้กับเราก็คือมัฆฟิเราะห์การอภัยโทษ วัลญันนะห์แล้วก็สวนสวรรค์ซึ่งเป็นอาจุนอาซีมเป็นสิ่งตอบแทนที่ยิ่งใหญ่จึงขอฝากไว้เป็นข้อคิดอะกูลุกอลีฮาดะ วะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ละซีมลีวะละกุมวะลิลมุสลิมีน อิสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน